สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผมน้องปามิติชัยครับมื้อนี้นะครับเนื่องในงานปีใหม่นะครับ พี่น้องแล้วก็อ่า ขึ้นปีใหม่เนาะวันที่ มื้อวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผมได้มีโอกาสเดี๋ยวมาเล่นอยู่บ้านเจ้าของนะครับ หมอลำใจเกินร้อยเล่นอยู่ที่เอ่อบ้านหนองยาวนะครับ พี่น้องก็เลยแวะมาโลตัสนะครับ ผมเดี๋ยวสิมาพาแม่มา ซื้อของขวัญนะครับ ผม มาตามมาพี่น้อง <laughs> นะครับ อันนี้แม่นะครับ
เออเร็ว เออ
เพิ่งมาให้ซื้ออย่างนะครับ ปิดเลย ได้คนเยอะก็ได้นะเหมือนแค่เรา
เป็นเป็นพอเป็นไหมพี่หรือว่าเป็น
เลือกเอาเอง
ได้ไม่แต่ก็บอก
เอาแม่ไปดู
เอาแบบเรียบๆเลย
แบบแบบนี้กระตุก
เออลองเบิ่งเลือกเอาเองนะ
แม่มักมากประมาณไหนที่ว่าจะได้แบบบอกคือดูเป็นเตียงจะต้องมา
มักก็ได้
แบบนี้ปั๊มแบบนี้
อันนี้มันตัน
อันนี้มันตัน
เอาประมาณนี้หน่อยได้หลูกเหลือเข้ามาให้อีก
เอาว่าเอาอันมาตันไปเลย
หาที่ไหนมันตัน
เอาแบบไหน
แบบมันตัน
อันนี้มันจะเป็น
เอาแบบนี้
จะ
ตัวนี้จะตัน
งานนี้แหละ
ตัวนี้
ต้องลองใส่
อันนี้สั้น
ลองใส่เลย ต้องใส่กี่แบบหรือว่าต้องใส่ เลือกเองนะ เลือกเอง
นี่แหละอันนี้จะยาวเกินไป อันนี้ยาวเกินไป อันนี้ยาวเกินไปเอาตัวสั่นค่ะ ตัวนี้เลยพอเอาแล้วมันต้องประมาณแล้ว
เข้าตัวนี้ ลองลองให้ลองใส่
แม่ลองกด ลอง พอเลย
อันดับใส่กี่
สั่นแห้ง
บ่
พอดี
พอดีว่าสั่น
ไม่สั่น
พอดี
อันนี้มันจะยาวเกินไป
เออแม่ค่ะยาวเกินไป
มากคือไม่เนียนอยู่นะ
เออ
อันที่ให้เป็นของ
ไม่ได้แล้ว
ขออนุญาตให้เป็นของตรงนี้นะคะ
ตัวขอบเนี่ย
ขอของนะคะ ค่ะเอาประมาณนี้ค่ะ
มันมันสั่นบ่แม่
มันที่บนเห็นแดง
มันสั่นอยู่อ่ะ
ตันตันตันนี้เลยเห็นบ่
เดี๋ยวเบิ่ง
แต่เป็นตันอยู่ที่มันด้วย
เนาะ
ขาวตัน
ที่เขามีเส้นแดงอยู่ ได้แล้ว ดีใจบ่ ได้แล้วนะครับ
ดีใจ
คือว่าใจดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> ครั้งแรกนะครับพี่น้องแล้วก็ซื้อทองให้แม่นะครับผมบาทหนึ่งนะครับเดี๋ยวจัง แมนของขวัญปีใหม่ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายไป